ชาวนาหลายจังหวัดนะคะได้ทยอยเบิกเงินค่าจำนำข้าวที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะขณะที่อดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ชาวนาอย่าตกเป็นเครื่องมือฝ่ายการเมืองยืนยันนะคะว่าจะเร่งจ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้ครบถ้วนโดยเร็วค่ะ นายสุพรอัฏฐาวงศ์อดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงชี้แจงปัญหาที่ทำให้การจ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้ชาวนาล่าช้า โดยระบุว่าเกิดจากการยุบสภาที่อำนาจทั้งหมดจะไปอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และยังมีการขัดขวางไม่ให้ธนาคารปล่อยกู้เงินให้รัฐบาล แต่สุดท้ายแล้วกระทรวงการคลังก็สามารถหาเงินมาจ่ายให้กับชาวนาโดยจะเร่งจ่ายโดยเร็วขอให้ชาวนาเก็บใบประทวนไว้รอเบิกเงินค่าข้าวและระวังตกเป็นเครื่องมือให้กับนักการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ขณะที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ในหลายจังหวัดเลยนะคะอาทิจังหวัดพิจิตรบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดสุพรรณบุรีก็มีชาวนานำใบประทวนที่ทำสัญญาไว้กับธกส.ไปแสดงตัวรับเงินหลังจากรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังได้โอนเงินโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองห้าห้าเจ็ด ผ่านธกส.จ่ายเงินให้กับชาวนา ขณะเดียวกันธกส.ก็ได้มีมาตรการยืดเวลาชำระหนี้ของเกษตรกรออกไปอีกหกเดือนและในกรณีที่เกษตรกรมีความประสงค์จะใช้เงินเพื่อนำไปลงทุนทำการผลิตในฤดูกาลใหม่ธกส.ก็พร้อมที่จะให้เงินกู้ก้อนใหม่ตามเกณฑ์สินเชื่อปกติของธกส.โดยสามารถติดต่อได้ที่ธกส.ใกล้บ้านทุกสาขาค่ะ